เพาะใหม่ค่ะตัวนี้เพาะใหม่
สวัสดีครับพบกับพูลสวัสดิ์ PLAY AND LEARN นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมสวนคุณหยังก่อครับ
<laughs> วิลาก็ได้ค่ะ
วีระ
จ้าจ้า
ครับครับ ตัวนี้ เลี้ยงหยังก่อนนี่
อันนี้เป็นกุ้งค่ะ
กุ้งฝอยบ่
จ้า
ใส่
แต่ว่ามันทำบ่ค่อยเห็นหรอกค่ะกลางเว้น
โอ้กลางเว้น
มันซ่อนอยู่ในนี่แหละค่ะ
ใส่น้ำแบบใดนี่
ตัวนี้เป็นน้ำประปาค่ะ
น้ำประปาคือ
แต่ว่าเป็น
ได้เอาถุงห่อ
มันฟงแห้งนะคะก็เลยแบบ
โอ
ให้มั้น ค่อยหย่อยลงให้มัน เป็นอากาศ
พอได้ก้อยอยู่แน่นอนเนาะ
จ้ะพอได้ก่อยอยู่จ้ะ
<laughs>
นี่
กองแบบไหนหรือให้ ร่องมันหัวซื่อๆ
บ่ให้อันจ้ะบ่ให้มันเหาะอัน ฟงแห้งนะจ้ะ
แหน่นี่บักหอยบ่
ตัวนี้บ่หอยเชอรี่จ้ะ ตัวนี้
เลี้ยงคือกัน
ค่ะตัวนี้ก็เพาะใหม่นี่ลูกน้อยมันค่ะตัวนี้
นี่
นี่จ้ะลูกน้อยมัน
อันนี้ไข่บักหอยเชอรี่บ่นี่
จ้ะไข่หอยเชอรี่จ้ะ
โอ้
ของน้องหน้าด้วย ธรรมดากันเฮ็ดทำได้ก็ได้เขาบอกมาศึกษาเบิ่ง
โอ้ เข้าท่าเข้าท่า
ตัวนี้ก็ลูกน้อยมันค่ะตัวนี้
อันนี้ลูกบักหอย
จ้ะหอยเชอรี่คือกันค่ะ
หอยเชอรี่ หอยจูบบ้านเฮาบ่มีบ่
นี่อยู่ค่ะนี่ค่ะหอยจูบ
พูนพูนไปพูนพูนพูน พูนพูน พูนพูนพามันศึกษาดูนะ
โอ้ย
อันยกคนเบิ่งแนวหอยจูบ นะพูนพูนไปทาง
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบักหอยจูบว่าซั่นหอยจูบหอยขมแน่เนาะ
หอยขม
หอยขมจ้ะ
เบิ่งเบิ่ง
ลองมาแล้วลองนี่
นั่นน่ะ
นี่
นั่นแหละ
โอ
หอยขมเลยนั่น้
ให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับนี่
นะ เออ ก็กินง่ายๆ
เลี้ยงใส่ผาแยง เขียวๆนี่
อันนี้เคี้ยวเหรอ
ตัวนี้ก็แม่นคือกันค่ะ
เคี้ยว
บ่ได้โอ้ บ้า
แล้วบ่ได้อันเอาลงเลย
เบิ่งผม
เบิ่งได้ค่ะเอาเบิ่ง
ย่อเบิ่ง
มองเลี้ยงปลาดูโตไปเลี้ยงที่ละพูด
ค่ะ
พอดีเลย มองเลี้ยงปลาดู
เอาไปหอยแล้วเนาะ
เออซื้อไปได้ถุงนี่แหละขายแพงถุงละ500
ว่า โอ้นี่เพิ่นเลี้ยงเฮ็ด ลักษณะเย็บเป็นถุงครับนี่
ถุงถุง
เพิ่นเย็บให้ก็ได้ซื้อมาเพิ่นไปสร้างเย็บ
เย็บเป็นถุงนี่
เพิ่นไปสร้างเย็บ
มาห้อยไว้ ตามราวไม้ไผ่นี่ เรามาแขวนไว้ในบ่อซีเมนต์นี่ครับนี่
ม่วนนี้ก็แม่นเบิดแล้วจ้ะม่วนนี้
แม่นเบิดนี่ <laughs> โอ้ยมีแต่หอยขมมา
มีแต่หอยขมเบิดแล้วค่ะ
โอ้
อย่างน้องพอได้กินมื้อเช้านี้ก็ออม
บัดนี้ตรงกลางนี่ก็เลี้ยงปลา
จ้าตัวกลางนี่เป็นปลาเข็งค่ะ
โอ้
ปลาหมอ
ปลาเข็งปลาหมอ เข้าท่าเด้พี่น้องนี่
ก็ได้กิน
บัดนี้การให้อาหารให้จั่งใดบัดนี้
ส่วนมากเป็นอาหารเม็ดจ้ะ
โอ้มีอาหารเม็ดตามร้านค้าทั่วไปนี่เนาะ
อาหารปลาดุกน่ะจ้ะ
อาหารปลาดุกเนาะ
แม่นจ้ะ
หมายถึงให้บักหอยบ่ต้องให้มันบ่
หอยนี่ก็ให้อยู่ค่ะแต่ว่า3-4มื้อจั่งให้เทื่อหนึ่ง
โอ้อาหารเม็ดอาหารปลาดุกเรานี่ล่ะ
จ้ะเอาอาหารปลาดุกแล้วหว่านลงเลย
โอ้ เอาเบิ่งพี่น้อง ผู้ใดอยากลองเฮ็ดก็ เฮ็ดบ่ยากครับนี่คิดว่า เพียงแต่ว่า เราเย็บถุงผ้าแยงนี่เฮ็ดเป็นถุง มามัดใส่ราวไม้ไผ่
แล้วก็มีก้านบักพร้าว
ครับมีก้านบักพร้าวมี
มีล้อรถ <chuckles>
ล้อรถใส่นำให้มันเกาะมัน การให้อาหารก็บ่ยาก ซื้ออาหารปลาดุก มาให้กิน โอ้ย เลี้ยงง่ายครับ ส่วนในบ่อก็ จะเลี้ยงปลาก็ได้ แต่ว่าเพิ่นนี่เลี้ยงปลาเข็งว่าซั้นปลาหมอ จะเลี้ยงปลาดุกก็ได้
เลี้ยงใบโพธิ์เพิ่นว่า
แต่ว่านี่เพิ่น เลี้ยงหอย ใช้ผ้าแยงเรานี่ล่ะครับนี่มาเย็บเป็นถุง
นี่เป็นผ้าแยงเก่ามันเหลือก็เลยมาเย็บ <chuckles>
ครับ โอ้
ตัวนั้นสิเป็น ปลาดุกว่านั่นค่ะ
บักหอยขมนี่ขายกิโลจักบาท
อยู่แถวนี้เขาขายกิโลละ40จ้ะ
กิโล40 บาทเด้อพี่น้อง บัดนี้เลี้ยง มันออกไข่เนาะเขาเอิ้น
ออกเป็นโต
ออกเป็นโตเลยบ่
แต่ออกเป็นหน่วยเลยหน่วยน้อยๆหอยขมเนี่ยนี่
ออกเป็นหน่วย หน่วยน้อยๆเดือนหนึ่ง หรือจักเดือนมันออกลูก
ส่วนมากนี่เอาต้นใหญ่มันมาน่ะนะคะ
บัดนี้เหิงปานใดบัดโดนบ่ซามได้ขายนี่
เอา บ่รู้คือกันค่ะเพราะมันกำลังลองเบิ่งนะค่ะนี่
ใช้เวลาเลี้ยง ใช้เวลาเลี้ยง
กำลังได้2 เดือนเลี้ยงเบิ่งนี่
ได้ขายจักเทื่อล่ะ
บ่ทันได้ขายค่ะมีแต่เอาไว้กิน
แต่ว่าเขาว่านำตลาดนี่โล40 บาทเนาะ
แม่นจ้ะ40 บาท
ก็พอได้กินเจ้าของนี่ล่ะแน่เนาะ
ตัวนี้เลี้ยงไว้พอกินเจ้าของน่ะค่ะ ว่าหันลูกมาลูกก็อยากได้มื้อเลี้ยงก็ให้เทิงบักหอยเชอรี่เทิงหอยขมมื้อเลี้ยง
โอ้หอยเชอรี่เราก็เอา ไข่มันจั่งซี้เนาะ
จ้ะแม่นจ้ะ
มาไว้
เอามาไว้แต่ว่าอย่าให้เพิ่นถูกน้ำเพิ่นถูกน้ำแล้วเพิ่นสิบ่บอ
มาไว้ แม่นบ่
แม่นค่ะคือม่วนอยู่ใน้
โอ
หั้นมันที่มันบ่บอก็คือมันถูกน้ำนะคะ
พี่น้องไผอยากลองเบิ่งก็ เฮ็ดบ่ยากครับนี่ เย็บถุง ผ้าแยงนี่ครับเป็นถุง มัดใส่กับราวผูกไว้หย่อนลงบ่อซีเมนต์ครับ การให้อาหารก็บ่ยาก ซื้ออาหารเม็ด อาหารปลาดุกนี่ล่ะมาให้ 2-3 มื้อให้เทื่อหนึ่งว่าติ
แม่นจ้ะ
2-3 มื้อให้เทื่อหนึ่งเพิ่นว่า
กินบ่หลาย
เพิ่นกินบ่หลาย แต่ว่าคันปลานี่ให้ทุกมื้อเนาะ
ปลานี่ให้ซุมื้อเช้าแลงค่ะ
ครับ เช้าแลงปลาน่ะ โอ้ย สุดยอดครับ นี่แหละครับ เศรษฐกิจพอเพียงของแท้ ทุกคนก็สามารถทำได้ครับนี่ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชม ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะนำสาระดีๆ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ